คุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณธนาธรมีการไปไลฟ์นะครับเรื่องของการพูดถึงเรื่องของการเอาวัคซีนเข้ามาของรัฐบาลล่าช้าตั้งข้อสังเกตว่าอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยหมอหนูออกมาชี้แจงนะฮะ
อา
ยังไงเดี๋ยวให้ฟังแต่ว่าคุณธนาธรเนี่ยนะฮะหัวหน้าคณะก้าวหน้าเขาไลฟ์ก่อนเขาวิพากษ์วิจารณ์การจัดหาวัคซีนโควิด
อืม
สิบเก้า ของรัฐบาลบอกว่าไร้ประสิทธิภาพล่าช้าเจรจาซื้อน้อยเกินไปและอยู่ในมือเจ้าเดียวก็คือบริษัทเอสตราเซเนกาผู้ผลิตวัคซีนรายใหญ่จากยุโรป เพราะว่าบริษัทนี้ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ผลิตในประเทศไทยแล้วคุณธนาธรก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยเพิ่งจะเจรจากับซิโนแวคเนี่ยที่ของจีนเนี่ยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาสองล้านโดสมันน้อยเกินไปนะฮะพอเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้นะครับแน่นอนคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านก็รู้แหละครับได้ยินได้ฟังนักข่าวก็ยัดคำถามใส่ปากท่านท่านจะตอบยังไงต้องบอกว่าดุเดือดมากนะไปฟังครับ
ค่ะ
ผมว่าคนที่พูดเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับรู้ทุกเรื่องนะ รู้ไปหมดทุกเรื่อง แต่ไม่รู้อย่างเดียวคือไม่รู้จักสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ไม่ต้องไปจำกันยาวๆเอาใกล้ๆเนี่ย รถตรวจหาเชื้อโควิดยี่สิบคัน ใครเป็นคนให้ ชุด พี พี อี เป็นล้านล้านชุดใครเป็นคนให้ ไปทำการบ้านตรงนี้มาก่อนว่าใครทำให้แล้วค่อยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งจริงๆก็ไม่ควรจะไปวิพากษ์วิจารณ์เพราะ เพราะว่า ไม่มีใครที่ ไม่ไม่มีอะไรเลยที่พระองค์ท่าน ได้ได้ได้ทำ แล้วไม่เกิดประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้กับประชาชนพวกที่ออกมาว่าว่าเนี่ยนะครับ ก็เรา มือไม่พายก็ ไม่ต้องเอาอะไรมาลาน้ำนะโอเคขอบคุณครับ
อืม
เสร็จปุ๊บเดินไปเลยครับ
อา
ค่ะ
ครับ
เงียบกริบฮะในวงสัมภาษณ์นี้นะฮะแล้วท่านก็ทิ้งท้ายด้วยว่าอย่านำเรื่องวัคซีนมาทำให้กลายเป็นประเด็นทางการเมืองนะ
อา
อืม
ครับอ่ะแต่เน้นย้ำว่าประชาชนก็รอวัคซีนอยู่เนาะ
ค่ะคือเมื่อวานนี้คุณหมอนครผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนของประเทศไทยก็ออกมา
นะครับ
ครับ
ตอบคำถามเรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าการที่เลือกบริษัทของจีนเนี่ยนะคะ
อืม
ซิโนแวคเนี่ยเพราะซิโนแวคเนี่ยคือเขาถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยแม้แต่องค์การเภสัชกรรมเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้มาได้ก็เลยต้องไปตกอยู่ที่บริษัทไซแอน
อืม
อืม
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะบริษัทอะไรนะ
อืมใช่ฮะ อ่าชื่อบริษัท ทางด้านของสยามไบโอไซเอนซ์นะนะฮะซึ่งถ่ายทอดมาอีกทีหนึ่งจากเอสตราเซเนกานะครับ
ใช่นี่แหละค่ะ อ่า